แล้วตอนนี้ค่ะเราก็มาถึงที่ตออาคารตอสองของ
พอตอสองปะ
อะไรนะ
พอตอสองปะ
พอตอสองอะไรนะของอะไรอ่ะ
กองพลปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน
นั่นแหละ
กองพลปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานขอบคุณชาชามากค่ะ เราก็นำอาหารนะคะ มามาให้เขาเออดูดูถุงนี้มันดูทุเรศมากที่ถุงนี้ เราก็พยายามตั้งใจกันจริงๆกะได้ถึงหนึ่งร้อยห่อแต่ว่าก็ได้มาแค่หกสิบห้าแต่ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกของเราก็โอเคอะค่ะ ก็เดี๋ยวจะส่งมอบให้เขาแล้วเราก็ หวังว่าทุกคนคงจะอิ่มอร่อยกับอาหารมื้อนี้แล้วเราก็คงต้องขอโทษจริงๆที่อย่างนี้เว้ยจริงๆอะค่ะ
ไม่ได้ง่วงนะคะ ดูจากสายตาได้ ที่เห็น คุณพ่อคุณแม่บอกให้ทำตาโตๆเข้าไว้ค่ะ
หลับหลับแล้วค่ะหลับหลับปลุกปลุกนิดนึง
ไม่ได้หลับไม่ได้หลับแดดมันแรง
เออ บ้าพักสายตา พักสายตาเอ้ยพักสายตา
แดดแดดโอ้แดดส่องต้องหยีตาตลอดเวลาเลย
อีกเรื่องต้องหยีต้องหยีตาหนึ่งอะค่ะ
หยีค่ะหยี
เออชะนีเดินมา อะไรของมึง
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวเราส่งมอบเราก็จะกลับบ้านไปนอนก่อนนะคะ แล้วหวังว่าคราวหน้าเราคงจะแบบมาได้มีโอกาสทำอะไรดีอย่างนี้
ได้ลงพื้นที่บ้าง
แล้วลองพื้นที่กันนะคะ
ถ้าไหวนะ
แต่ทหารที่นี่ไม่หล่อเลย
อย่าไปว่าเขาพี่ก็มาด้วยใจใจพี่เขาหล่อมาก
เออ ใจหล่อมาก
จริง
เอาเป็นผัว
ใจหล่อมาก
โอเคโอเค
เดี๋ยวขอโทรตามคุณพี่ที่เอาเอาของให้เขาไป
สรุป
ง่วงมากจริงๆ
นาน เออ
สำหรับวันนี้ขอบคุณและ
พอแล้ว